ไปไหน
บุญใหญ่ บุญใหญ่ ใหญ่แบบไหน หรือว่าใหญ่ข้างนอก เออคือมีคนหลาย อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งถือว่าใหญ่ ที่มีคนมามากมาร่วมบุญ ใหญ่ที่สองคือน้ำใจ ที่เป็นบุญของพวกเราทั้งหลายทุกคนเนี่ย ถ้าว่าบุญ ว่า เนาะอยากได้เนาะ ทำไมจึงอยากได้ เพราะ เราเคยสอน เราเคยฟังมาจากปู่ย่าตายาย ว่า ลูกหลานเอ๋ย ไปอยู่ที่ไหน อย่าลืมบุญลืมคุณ
เอาคำเนาะ สอง ถวายร่วมสร้างถนนเข้าวัดวัดป่าน้ำพุ่น อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีตัวแทน ถวายชื่อนะครับ อันนี้เป็นบ้านไหนครับ ลำดับที่สามถวายร่วมสร้างอุโบสถวัดป่าหนองกรุง อำเภอทางสูงจังหวัดอุบลราชธานี วันละหนึ่งแสนบาทนะที่ที่ ลำดับที่มีชื่อ ป่าหนองกรุงมาอย่าง ลำดับที่สี่ถวายร่วมสร้างอุโบสถวัดป่าช่องเม็กธรรมารามหนึ่งแสนบาท มีอะไร มีชื่อแล้วเข้าไปในเรื่องรับรับที่หลวงพ่อสว่างนั่งอยู่ ลำดับที่ห้าถวายร่วมสร้างอุโบสถวัดป่าแสงอรุณ ลำดับที่หก ถวายร่วมสร้างอุโบสถศาลา วัดป่าภูมดน้ำ หนึ่งแสนบาท ลำดับที่เจ็ดถวายร่วมสร้างอุโบสถ วัดป่ามหาธีราจารย์อำเภอเขื่องในอุบลราชธานีหนึ่งแสนบาท ลำดับที่แปดถวายร่วมสร้างพระเจดีย์วัดป่าพุทธสถิตอำเภอโพไซ หนึ่งแสนบาท อันดับที่เก้า ถวายร่วมสร้างศาลาการเปรียญ วัดป่าดวงแก้วสว่างธรรมหนึ่งแสนบาท ลำดับที่สิบ ถวายร่วมสร้างพระมหาเจดีย์วัดป่าน้ำคำเกิงอำเภอม่วงสามสิบ หนึ่งแสนบาท นอกนั้นก็มอบให้ ครูพัชรวดีศรีนวลเป็นผู้ดำเนินการต่อ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปก็ว่าตามอิมานิ มะยังพันเต ปังสุกุละ จีวรานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุ
สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุลา จีวรานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกนัง
พอสว่างมีธรรมเทศนาใน YouTube หลายแล้ว ทั้ง เชิงเชิงลึกบนลึก ทุลงผู้เหลือมใน สร้างในเสือ มีวัดในฮะ แนะนำญาติโยมน้องเด้อที่ตามครับ กดไลค์กดแชร์ก็คือตาม ก็ตามเป็นเจน อะไรวะอะไรวะ ผู้ใดสนใจปฏิบัติธรรมขอวัดปฏิบัติหรือมุ่งมองธรรมเทศนาหลวงพ่อสว่างก็เลย มีอยู่ในโลกโซเชียล งูเหลือมในข้างนอกน้ำมีภาษา สารพัด หาฟังยาก เอาเนาะ เดี๋ยวบอกว่า เอาครับ โอกาสหลวงพ่อ สว่างเจริญโน ซึ่งเป็น ครูอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ วันนี้เป็นงานใหญ่ที่เรามารวมกันก็เลยขอโอกาสนี้ กราบคารวะ เพื่อแสดงมุทิตาสักการะตลอดทั้ง ความบกพร่องผิดพลาดหรือการ ประมาท ในตัวหลวงพ่อที่พวกผมได้ กระทำลงไปโดยความโง่เขลาของปัญญา หรือล่วงเกินในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรวันนี้ขอเราถอยเอา สิ่งเหล่านั้นมา กราบขอขมากรรมกับหลวงพ่ออย่างเป็นบาปเป็นกรรม เพื่อ สะดวกใจเพื่อการเจริญในการ เจริญจิตภาวนาก่อนที่จะเข้าพรรษาปีนี้ ขอหลวงพ่อได้เมตตาอโหสิกรรมนำสู่ทุกคนออกมาสู่พวกกับผม ด้วย เถิดต่อไปพระสงฆ์จะได้กล่าวถ้อยศีลถ้อยคำภาษาบาลีพร้อมกัน อันมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคนมัสการังกโร เส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเทเร ปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัมบังอปราทังขมัตุโนภันเต ปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัมบังอปราทังขมัตุโนภันเต มหาเทเร ปมาเทนะ เยนะกตังสัมมังอปราทังขมัตุโนภันเต